สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี รถแห่ลำเพิ่นเต้ยสะเดิดสุภูสุคนครับ เช่นเคยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับพี่น้อง เท่าเงาะเจ็ดมาเพราะว่าเที่ยวได้ยางมามาหับปอมาหับติวเนี่ยสันมาหับเงาะเนี่ยนะ เออเอาโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิไปฮับเท่าเงาะครับ เท่าเงาะกำลังเดินทางมาโดมบ่มีรถมาพะนะโอ้ยแต่ได้ตวนให้เมื่อวานแล่นอ้อมโดมแล้วก็แล้วรอบนึงแต่ว่าหลัง ไอ้เรื่องเมื่อวานนี่เท่าเงาะแล่นอ้อมโดมนี่ จักสิเหลือตนเท่าเงาะหรือสิเหลือตนผมเนี่ยพี่น้อง <laughs> ผมรู้สึกว่าผมหอบบักคักเลยสิทั้งสิเป็นลมพี่น้องหิวเขาก็หิวเด้บาง เมื่อวานนี่ ย่างอ้อมโดมแล้วสั่นที่แรกว่าเรียนมันเรียนบ่ได้เนาะพี่น้อง มันมีแต่ปลาเขาก็เลยย่างเอาอืม เทั้งน้ำเทั้งบักหอยเทั้งเหล็กขางเทั้งขวดน้ำขวดในอย่างโอ้ยทั้งแก้วทั้งขวด หลายคัก อืม กำลังเดินทางไปครับเท่าเงาะครับ ย่างหอดเสร็จแล้วบุเพิ่นพักอยู่หอทั้งนอกครับอยู่ในบันเพียงครับ อืม กำลังเดินทางไปครับ หอดใส่แล้วหอดใส่แล้ว ว่า ย่างอีกแล้วนะ <laughs> โอ้ยแต่เลือดตนเนี่ย อืมเมื่อวานก็ย่างอ้อมโดมไปแล้วรอบนึงอ้อมอาณาจักรสาวหน่อยไหมเมื่ออ้อมโดมสิ อ้อมอาณาจักรสาวหน่อย ติดภาพไปกินข้าวไปกินก๋วยเตี๋ยวดิเฮ้ยอยากก๋วยเตี๋ยวอยู่อืมชวนไปกินก๋วยเตี๋ยวจะเข้า ย่างหัวใส่แล้วปุ๊ ตึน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  มาหอดถนนใหญ่เลย ย่างหอดใส่อ๋อ ว่าถนนใหญ่นี่ ถนนใหญ่หม่องใดเนาะ คือว่าเห็นเลี้ยวไป ไปก็ฮอดถนนใหญ่เลยดิ ตึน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 อ๋อถนนนี่อาจจะว่าเป็นซอยนี่พอดีเรารถออกไปเติมน้ำมันน้ำน้ำมันหมดแล้ว อ๋อใช่เลยเนาะโอ้นั่นเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วโอ้ยเดี๋ยวละตัวแต่พี่น้องเบิดย่างอยู่เบิด <laughs> ย่างมาแต่หัวนี่ครับกำลังจะข้ามทางมาหาข้ามทางมาหาพ่อเดี๋ยวตุนเดี๋ยวยางมาพี่น้องเดี๋ยวยางมาเว้ยใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลยมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วมีกัดซองมึงอีกยังหยันว่าแม่นดิ
ฮะ
หยันว่าแม่นดิ
ย่านว่าแม่นไหม
เว้ยก็จะยางมา
เขานอนมาตั้งตื่น
ก็มาโทรหาคือข้าเห็นเห็นพออะไรสดอยู่ดิเลยบ่ได้โทร
แม่น
อืมว่าย่างอีกแล้วเพิ่นว่า <laughs> แล้วตัวนี้เรื่องปุ๋ยดวงอรุณครับอืมอยู่กระเป๋าสูตรสิบหกสิบหกนี่เขาว่าหิวเตี๋ยวเปล่า
ไปพ่อ
อยากป่ะ
หิวเขาวพอดี
นั่นแหละเอาบอกแล้วเปลี่ยนน้องนะเป็นนั่นเองเมื่อวาน
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับเมื่อวานแก้บนไปเรียบร้อยครับ
อืมแกล่างพร้อมเมื่อวาน
แก้ลาง
แกล่างออกชิ้นหนึ่งเนาะ
ชิ้นหนึ่ง
ใช่เนี่ยพอติดเหลืองมา
บ่ติดบ่
บ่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 ติดผ่านอยู่
บ่ติด แต่หมูฝรั่งเขายังถอดลายกว่านี้ตะ
อืม
เบิ่งแล้วก็กองหนาวบ่พี่น้อง
เอาสนเนาะเดี๋ยวแป๊บนึง
มาอีกแล้วครับผมพี่น้องครับเมื่อวานก็ทำทำว่าเมื่อยบ่นะครับผมเมื่อยเด้ครับแต่ว่า
ผู้ใดเป็นแต่เมื่อยกว่าเอาดีๆ
<laughs> ว่าว่าเรื่องเมื่อวานเนาะครับว่าเมื่อยบ่ผมว่าเมื่อยเนาะแต่ว่ามัน
ภูมิใจเนาะ
แม่นครับมันมันคุ้มนะ
อืม
ผมว่าไหมคือคำใดที่เราเว้าออกไปแล้วคือเราตั้งเป้าไว้แหมเราว่าเนาะ
ห้าร้อยครับ
คือคือเราตั้งเป้าไว้ว่าเอออยากได้สองในมาแรงนะแบบนี้ไหมพ่อเออ
หนึ่งสองสามมา
หนึ่งสองสามครับก็เลยได้บอกกับพ่อโจไว้ว่าจะ เออท่านขั้นขั้นหนึ่งเนี่ยมันสิสูงโพดก็เลยบอกกับเพิ่นว่า
อืม
เออพอ สั้นๆกันขออัน สามสามสองหนึ่งซะ เลยว่าจั่งซี้ เอาเอาก็เอาตัวเพิ่นว่าดิ <laughs>
อืม
เออเอาก็เอาตัวเพิ่นว่า ก็เลยติดอีหลีพี่น้อง พี่น้องมือมือว่านน่ะผมสิเว้าอีหยังสู่พี่น้องฟัง แต่บ่แต่บ่ทันแก้บนครับ แต่บ่ทันแก้บนน่ะฝนตกเด้พอ
อืม
ฝนตกแต่ว่า ฝนตกแห้งตกแบบโอ้ พ่อก็มันเป็นไข้ครับนี่
ไปกินยารัดไว้พี่น้อง
พูดเรียนนำ เออ
ไปกินยารัดไว้
ฝนตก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 บัดพ่อเรียนอ้อมโดมปึ๊บฝนเซาเลยพี่น้อง เรียนอ้อมเขาเรียนเรียนเรียนเขามาก้าวเขามาขาขามาในประตูนี่ ฝนเซาครับพี่น้อง แปลกอีหลี อันนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่ มัน ความเชื่อเนาะ ความเชื่อความเชื่อ
สแกนใจนะครับ สแกนครับสแกนครับ อืม
<coughs> อืม
เดี๋ยวเอาขึ้นมาไหมเอาถึงวันที่สิบแปดนั่น
โอเค อ๋อวันที่สิบแปดนะครับผมพี่น้องนะครับผม
มาลุ้นกันตัว
มาลุ้นกันนะครับผมว่า บักเงาะน้อย สิเป็นยังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ฮัลโหลอีบัว ครับพี่น้องฝากถึงวันที่สิบแปดนั่นกันแล้วกันนะครับผม ว่าบักเงาะน้อยสิได้เรียนเป็นบทอีหยัง แล้วก็ได้เรียนอีหยังเป็นกับพี่เอมมี่นะครับผม พี่เอมมี่แม็กซิมแล้วพอเนาะ
อืม
แล้วก็ วันที่สิบแปดนะครับผมปล่อยเพลงใหม่ของ
กระทืบ บอสโจ
บอสโจนะครับผม หักสาวข้าวแม่ครับพี่น้องครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตาม
บ่ต้องกดพี่น้องไปกระทืบไล่เลย
เออไปกระทืบ
กระทืบไล่เลยเห็นได้ขึ้นหลายๆมันติดหนึ่งมาแรงกันพี่น้อง
แมนครับผม แมนครับผม
อยากเห็นเท้ามาแล่นอ้อมบ้านแพงครับพี่น้อง
ครับ ครับ
แล้วก็สิมีรถแห่พร้อม
นี่ขัดติดหนึ่งแล้ววะเนาะ
อืม แล่นหนึ่งคันสองสามนี่แล่นอย่างเดียวพอหลอดพอหลอดเอาน้ำ
แมน แมนครับ พอหลอดเอาน้ำ
แต่ว่าคันหนึ่งนี่ รถแห่จวดพี่น้องผมก็สิได้มีงานนำเรื่องของอย่าง
แมน แมนครับผม
แห่อ้อมบ้านเลย
ครับผม
วันที่สิบแปดนี่ คันติด
ขัดติดหนึ่งเนี่ยมาแรงเนาะพ่อเนาะ
อืม
เดี๋ยวครับกะคือบนไว้แล้วเนาะพ่อเนาะ
อืมบนไว้แล้ว
บนไว้แล้วครับบนไว้แล้วครับพี่น้อง จังไดกะเขาไปถล่มกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อครับ ทุกช่องของสาวน้อยนะครับผม ทุกช่องของลำเพลิน Official นะครับ
อืมอันนี้อันนี้ก็สนับสนุนสนับสนุนไปกัน
กะฝาก แมนครับผมสนับสนุนใส่กันเด้อพี่น้องเด้อครับ เฮียงกับเบิ้งแยง ไปกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับเอาสำหรับคลิปนี้พี่น้องครับฝากไว้สำนี้กันแล้วกันครับผมอย่าลืมครับผมวันที่สิบสามเอ้ยยี่สิบสามกันยาครับผมพี่น้อง
เปิดฤดูกาล
เปิดเปิดฤดูกาลนะครับผม
คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาล
หลายๆเวทีครับผม หลายแห่งครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ครับผมฝากไว้สำนี้ครับผมคลิปหน้าพบกันไหมครับผมฝากติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาจารย์โอเต้ยเสด็จลำเพลิน Official นะครับผม ฝากติดตามน้องเงาะน้อยลำเพลิน Official นะกันแล้วกันครับพี่น้องครับ บ๊ายบายครับ